สร้างบุญแบบฉลาดให้ได้บุญมาก ดี สุข รุ่งเรือง รวยทันตาเห็น สร้างบุญแบบไหนทำอย่างไรที่ได้บุญมาก เพื่อให้ผลบุญนั้นพาชีวิตให้ดี สุข รุ่งเรือง รวยทันใจ ธอธรรมรักษ์ สร้างบุญด้วยใจที่มีกำลังมากเท่านั้น จึงจะเปลี่ยนทุกอย่างได้ ก่อนจะสร้างบุญให้เกิดอานิสงส์มากหรือได้บุญมาก เราทุกคนควรรู้ถึงสัจธรรม รู้ความจริงที่ยิ่งใหญ่จริงแท้ เพื่อให้เป็นความรู้ฝังลึกลงไปในจิตใจ นำไปสู่ปัญญา แล้วนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิต อันชะตากรรมของคนเรานั้นไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนมีต้นเหตุ หรือแหล่งกำเนิดมาจากการกระทำ หรือกรรมของคนคนนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นมาอย่างลอยๆ เป็นการส่งผลที่มาจากการกระทำ เป็นผลกรรมหรือวิบากกรรมที่ได้เคยกระทำมาทั้งในชาตินี้และในอดีตชาติ ที่มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วผสมปนเปกันไป ไม่มีใครในโลกที่ทำแต่กรรมดี ไม่มีใครในโลกที่ทำแต่กรรมชั่ว ดังที่เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า ทุกอย่างในโลกนี้มาจากเหตุและปัจจัย สรุปเข้าใจง่ายๆก็คือ เมื่อมีสิ่งนั้นจึงเกิดสิ่งนี้ เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนั้นจึงเกิด โดยมีปัจจัยสนับสนุนให้กรรมนั้นเกิดด้วย หากทำกรรมดีมามาก พอถึงเวลากรรมนั้นมาส่งผลชีวิตก็จะดี สุข รุ่งเรือง ร่ำรวย ทำอะไรก็สำเร็จเจริญลุล่วง แต่หากเป็นผู้สร้างกรรมไม่ดีมามากกว่า หนักกว่ากรรมดีที่ทำ และในชาตินี้ยังสร้างกรรมชั่วเป็นประจำ ก็ย่อมจะมีชีวิตที่ลำบากและขัดสน มีแต่เรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตมากกว่าจะมีความสุข จะต้องรับผลกรรมนั้นจนกว่าจะหมดกรรมไม่ดีที่ทำหน้าที่หรือจนกว่าจะยุติลง ทุกเรื่องราวในชีวิตเป็นไปตามเหตุและปัจจัยที่ตนได้ทำมา ไม่มีคนอื่น ดวงดาว อำนาจอื่นมาดลบันดาลให้เป็นอย่างนั้น อย่างโน้นอะไรทั้งสิ้น โชคชะตาเป็นไปตามกรรมทั้งหมดที่ทำมา แต่บางครั้งการที่เรารู้สึกว่ามีอำนาจอื่น หรือคนอื่นมาช่วย แท้จริงแล้วก็มาจากเหตุที่มีกรรมร่วมกันมาที่อาจจะเกี่ยวพันมาในอดีตชาติ เขามาช่วยเราสนับสนุนหรือทำร้ายเรา ข่มเหงทำให้เราเสียทรัพย์ เดือดร้อนหรืออะไรก็ตาม ล้วนต้องมีกรรมร่วมกันมาก่อนทั้งสิ้น ในเรื่องของกรรมนั้น พระพุทธเจ้า พระบรมศาสดาได้ทรงเมตตาสอนให้เหล่าสัตว์โลกทั้งหลายต้องรู้ และตระหนักควรให้ความสำคัญ เพราะอะไรที่ทำให้พระพุทธองค์ทรงตรัสเช่นนั้น เรามาดูกันว่าจริงหรือไม่ เหตุผลมาจากการเวียนว่ายตายเกิดมามากมายมหาศาลในอดีตชาติของพระพุทธองค์ในทุกภพภูมิ สร้างสมบุญบารมีและกรรมไม่ดี ก่อนจะมาในชาติสุดท้ายที่กำเนิดในตระกูลกษัตริย์ เกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ และออกบวชจนตรัสรู้จนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่งในการตรัสรู้นั้น พระพุทธองค์ได้ค้นพบกฎแห่งกรรมที่เป็นส่วนหนึ่งของกฎแห่งธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นดำรงมาคู่กับโลก ก่อนการกำเนิดของทุกศาสนาเป็นสัจธรรมความจริงแท้ พระพุทธองค์ทรงค้นพบว่ากฎแห่งกรรมนั้นคือกฎที่กุมชะตาชีวิตของสัตว์โลกทั้งปวงอย่างแท้จริง ไม่มีใครหนีพ้นบ่วงกรรมไปได้ ตราบใดที่กรรมและผลกรรมยังไม่หมดสิ้นเชื้อ ตราบใดที่กรรมยังไม่ยุติ ยังไปไม่ถึงการหลุดพ้นสู่ดินแดนพระนิพพาน สัตว์โลกทั้งหลายก็จะต้องได้เวียนว่ายตายเกิดอีกหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนชาติ ในหลายสถานะ ในหลายร่าง ในหลายภพภูมิ ไม่ว่าจะเกิดเป็นคน เป็นสัตว์ เป็นเทวดา เมื่อตายลงในภพภูมิใด กายนั้นดับสิ้น แต่จิตนั้นไม่ได้แตกดับไปด้วย และจิตจะไปเกิดอยู่ในร่างใหม่ ในภพภูมิใหม่ จนกว่ากรรมทั้งปวงจะหมดสิ้นไป สิ่งที่ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นความจริง เราคงอาจเคยเห็นเคยได้ยินเรื่องของบูรพาจารย์บางท่าน ที่อายุท่านน้อยมาก แต่ทำไมบรรลุธรรมได้รวดเร็วเกินพรรษาของท่าน เราคงเคยเห็นคนที่กลับชาติมาเกิด เล่าเรื่องราวในอดีตชาติได้อย่างแม่นยำ เราจึงเห็นคนที่ทำอะไรที่ชำนาญเก่งกล้าเหนือคนอื่น เพราะเขาทำมาหลายๆชาติเป็นสัญญาเดิมทางความทรงจำที่เคยชินของเขา เมื่อมาในภพใหม่ เพียงเติมเชื้อนิดเดียว เชื้อเก่าจึงลุกโชน หลากหลายเรื่องราวที่อยู่เหนือเหตุผล เหนือวิทยาศาสตร์ที่ยังเข้าไปไม่ถึงและยังคงอีกไกล ดังตัวอย่างเมื่อไม่นานมานี้ มีข่าวช็อกวงการการแพทย์และวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ที่แพทย์ชั้นนำของเยอรมัน นำผลงานวิจัยที่แอบซุ่มทำมาหลายสิบปีในเรื่องตายแล้วไปไหน ซึ่งค้นพบว่ามีวิญญาณหลังความตายจริงๆที่ล้มล้างความเชื่อในศาสนาของเขา แต่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรในพระพุทธศาสนาของเรา เพราะพระพุทธเจ้าบอกเรื่องนี้มากว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้ว ดังที่บอกว่าถ้ากรรมยังไม่หมดเชื้อ ก็ยังต้องเวียนว่ายกลับมาเกิดกันไม่รู้จบสิ้น กรรมที่เคยทำมาก็จะต้องทำหน้าที่เป็นผู้กำหนด หรือที่เรียกว่ากรรมที่ส่งให้เกิดเป็นกรรมลิขิต ที่จะเป็นตัวชี้ชะตาอันดับแรกว่าในชาติต่อไปจะต้องไปเกิดในภพภูมิใด อยู่ในสถานที่ใดกับครอบครัวใด ยากดีมีจน กายาล่ำสัน สวยงาม หรือพิกลพิการเพียงใด และต่อจากนั้นกรรมอื่นๆก็จะทำหน้าที่มาส่งผลในลำดับต่อมา ชี้ชะตาอนาคตว่าชีวิตจะดีหรือร้ายเพียงใดต่อไป รวมถึงกรรมใหม่ที่เราทำด้วยที่ส่งผลในชาตินี้เช่นกัน ดังคำว่าสัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรม กรรมนั้นมีหลายกรรมทำตามหน้าที่ตามลำดับตามเวลา พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของกรรมเก่า แต่ไม่ได้สอนให้กลัวจนไม่เป็นอันทำอะไร นั่งรอนอนรอให้กรรมเก่ามาถึง ไม่ใช่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าท่านทรงเมตตาสอนเรื่องกรรมแก่เหล่าสรรพสัตว์ ก็เพื่อบอกหนทางให้แก้ไขปรับปรุงสิ่งที่ไม่ดีให้กลับมาดี อะไรที่ล่วงไปแล้วก็อย่าไปวิตกกังวล ให้สร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่า อย่าไปกลัวกรรมเก่า ในทุกภพเราเกิดมาเพื่อสร้างบุญใหม่พัฒนาตนเองได้ ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสกลับมาเกิด มีโอกาสได้แก้ตัวแล้ว ก็อย่าไปทำอะไรที่ทำให้ตนเองและคนอื่นต้องมีความทุกข์อีก ทรงสอนให้รู้จักที่จะแก้ไขสิ่งต่างๆที่เคยผิดพลาดมาก่อน เพราะรู้แล้วว่าถ้าทำแบบนี้จะเกิดผลแบบนั้น บอกทางสว่างให้เร่งสร้างกรรมใหม่ฝ่ายดีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่ปล่อยให้กรรมเก่ามากำหนดชะตาชีวิตเราอย่างเดียว เพราะการสร้างกรรมใหม่ในชาตินี้ก็ส่งผลได้เลยเหมือนกัน กรรมเก่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่รวมกันส่งผลว่าชีวิตจะดีหรือเลว รวยหรือจน โดยเฉพาะกรรมทางใจเป็นกรรมที่ต้องให้ความสำคัญมากกว่ากรรมทั้งปวง หลายคนคงสงสัยว่าทำไมพระพุทธองค์ถึงได้เน้นให้สัตว์โลกทั้งหลายระวังเรื่องกรรมทางใจมาก คำตอบก็คือเหตุที่ทำให้กรรมทั้งปวงนั้นเกิดล้วนมาจากใจเป็นผู้เริ่มต้นทั้งสิ้นนั่นเอง เพราะใจจะเป็นผู้สั่งการ คอยบงการ คอยเป็นแรงผลักดันให้คนนั้นกระทำไปตามใจที่สั่ง ใจสั่งไปทางความคิด ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ นำไปสู่การกระทำนั้นๆ ไม่ว่าทางดีหรือทางร้าย เคยสังเกตไหม เพียงแต่เราคิดไม่ดีหรือคิดดี ก็อาจจะก่อให้เกิดความทุกข์และความสุขที่สัมผัสทางใจได้ทันที เช่น พอคิดพยาบาทก็เป็นทุกข์ พอคิดเมตตาก็เป็นสุข และกรรมทางใจนั้นเป็นเหตุที่ทำให้เกิดกรรมทางกายตามมา ถ้าไม่เริ่มที่ใจก่อน กายก็ทำอะไรไม่ได้ ถึงทำลงไปโดยไม่เจตนา กรรมนั้นก็แทบจะไม่มีผลเลย ใจจึงเป็นผู้กำหนดทุกพฤติกรรม ใจจึงเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตอย่างแท้จริง ในทุกการกระทำของเราในทุกภพชาติ รวมถึงในชาตินี้และชาติต่อไป จิตหรือใจจะเป็นผู้จดบันทึกทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว และเป็นผู้รายงานอย่างซื่อตรงเที่ยงแท้ไม่แปรผันด้วยอำนาจอื่นใด ใครทำอะไรไว้ก็จะได้ตามนั้น ใครทำดีต้องได้ดี ใครทำชั่วต้องได้ชั่ว แล้วจะทำอย่างไรดีล่ะ ที่จะทำให้ใจหรือจิตของเรานั้นมีกรรมดีสะสมมากๆ ที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีและสุขได้ เป็นเรื่องดีที่จะบอกว่าบุญนั้นเป็นอาหารของใจ บุญเป็นเครื่องชำระจิตใจให้ผ่องใส ขจัดสิ่งมัวหมองกิเลสทั้งหลาย ทำให้ใจนั้นมีกำลังในฝ่ายดี มีกำลังมากพอที่จะพาทุกคนไปสู่ความดี สุข รวย มั่งคั่งได้จริง ใจหรือจิตที่มีกำลังมากพอ จะสามารถต้านอำนาจฝ่ายต่ำ ต้านกรรมไม่ดีได้ ใจที่ดีก็เหมือนน้ำดี ที่ยิ่งเติมเข้าไปในแก้วมากๆ น้ำไม่ดีหรือใจไม่ดีก็ถูกผลักดันออกไป ใจที่ดีเสริมปัญญาให้รู้ว่าอะไรไม่ดีไม่ควรทำ สามารถต้านทุกข์ได้จริง เปรียบเหมือนสายน้ำที่พุ่งมาหากำแพงเหล็กที่แกร่งกล้า ที่น้ำนั้นทำอะไรไม่ได้เลย ใจรู้สึกว่าทุกข์ แต่สามารถดับทุกข์นั้นได้ง่ายดายรวดเร็ว ใจหรือพลังจิตที่แรงกล้า สามารถทำอะไรได้มากมายจนยากจะเข้าใจ ในหลายเรื่องราวอาจจะดูเหมือนเหลือเชื่อ ดังที่เราเคยได้ยินได้ฟัง ที่มีครูบาอาจารย์แสดงฤทธิ์ทางใจให้ปรากฏรูปแบบต่างๆ อาทิ การปลุกเสกพระเครื่อง ซึ่งก็คือการน้อมนำเอาพลานุภาพแห่งบุญกุศลรวมกันไว้ในวัตถุหนึ่ง การแปรรูปจากสิ่งหนึ่งไปเป็นอีกสิ่งหนึ่ง การไปแสดงรูปร่างให้คนเห็น แม้ท่านจะดับสังขารแล้ว หรือส่งจิตไปให้เห็นเตือนคนที่หลงทาง การสั่งสอนธรรมผ่านจิต แม้ท่านจะละสังขารไปแล้ว มีมากมายที่เราอาจจะเคยได้ยินได้ฟังกันมา เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นจริง อยู่ที่ใจเรามีพลังพอที่จะรับรู้หรือไม่เท่านั้น ที่ต้องพูดถึงเรื่องกรรมทางใจ พลังแห่งจิตเป็นเรื่องแรก อธิบายอย่างละเอียดให้เข้าใจกันเพราะสำคัญมากในการสร้างบุญที่ฉลาดและได้อานิสงส์บุญมาก ก็เพียงปรารถนาดีเพื่ออยากให้ทุกคนได้ทราบได้รู้ เมื่อรู้ก็จะทำให้เข้าใจกันแบบจะแจ้งแทงทะลุตลอด นำไปสู่การสร้างบุญแบบใจเต็มกำลังทั้งทาน ศีล ภาวนา รู้จักทำบุญให้เกิดบารมีสูงสุด ส่งผลต่อชีวิตได้มากที่สุด ที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้อย่างฉับพลันทันตาเห็น คำว่าทันตาเห็นนั้น ครูบาอาจารย์ท่านหมายถึง ได้เห็นกันในชาตินี้ที่มีชีวิตอยู่ บางคนอาจจะแค่เสี้ยววินาทีข้างหน้า บางคนอาจจะใช้เวลานาน ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นจะเร็วช้าแค่ไหน ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของตนเอง และที่สำคัญ ใจนั้นมีกำลังพอหรือไม่